ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับและ เอฟ ซี ผู้ติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับพบกับผมนะครับ ป๊อป เดอะ มูน นะครับในช่อง ป๊อป เดอะ มูน Speed Guitar นะครับผมก็นะครับในคลิปนี้ผมจะนำเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ guitar ความเป็นมาของเครื่องดนตรีที่พวกเราเล่นกันทุกวันนี้นะครับที่พวกเราใช้ประกอบอาชีพทุกวันนี้นะครับว่า guitar นะครับมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายังไงอ่าน้องๆหลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่า guitar เนี่ยมีความ มีอายุ ยืนยาวขนาดไหนนะครับกว่าจะมาเป็น guitar หกสายเจ็ดสายที่เราเล่นกันทุกวันนี้นะครับกว่าที่กว่าที่จะมี guitar โปร่ง guitar คลาสสิก guitar ไฟฟ้าที่เราได้เล่นแนวต่างๆทุกวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่า guitar มีวิวัฒนาการมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไรนะครับวันนี้ผมนะครับป๊อป เดอะ มูนนะครับในฐานะที่เป็นครูสอนดนตรีนะครับก็จะพา พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนนะครับย้อนอดีตไปเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนคริสต์ศักราชนะครับไปดูความเป็นมาของ guitar กันนะครับไปกันเลย guitar เป็นเครื่องดนตรีที่มีมาตั้งแต่ ห้าพัน ปีนะครับเริ่มต้นที่สมัยอาณาจักรโบราณฮิตไท แต่ตามประวัติศาสตร์โบราณนะครับได้บันทึกไว้ว่า guitar กำเนิดนะครับในแผ่นดินของเมโสโปเตเมียนะครับแผ่นดินฮิตไทโบราณอาณาจักร เริ่มต้นที่ตะวันออกกลางนะครับ guitar เริ่มต้นที่อาณาจักรในเขตเอเชียตะวันออกกลางนะครับพี่น้องไม่ใช่ยุโรปนะครับ guitar นะครับ ได้ถูกค้นพบในหินสลักนะครับของอาณาจักรฮิตไทโบราณที่บันทึกไว้เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วนะครับ guitar นะครับ ในสมัยนั้นนะครับชาวอียิปต์ก็มีเครื่องดนตรีคล้ายเครื่องสายนะครับเป็นคล้ายๆพิณนะครับก็นะครับในสมัยนั้น guitar ชื่อเดิมมีชื่อว่าซีตาล่า นะครับทีนี้บางอาณาจักรบางประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า guitar มีชื่อเดิมว่าคีตาล่านะครับทีนี้เราจะมาดูกันต่อเลยนะครับพี่น้องนะครับ guitar มาจากภาษาสเปนโบราณนะครับ มาจากรากศัพท์ มาจากภาษาอินโดยุโรเปียนนะครับมาจากคำว่าควีด ควีดนะครับที่แปลว่านะครับดนตรีนะครับหรือคำว่าชาหรือต้านะครับแปลว่า สายนะครับหรือคอร์ดนั่นเองนะครับ นั่นแปลว่า guitar เป็นเครื่องดนตรีที่ต้องใช้การเล่นคอร์ดมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับซึ่งตั้งแต่อาณาจักรโบราณ ห้าพัน ปีมาแล้วจนกระทั่งปัจจุบันนี้ สองพัน นะครับห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับเราผ่านมากี่ปีแล้วนะครับ guitar ก็ยังเล่นคอร์ดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็แสดงว่าผมเชื่อว่านะครับ guitar เป็นเครื่องดนตรีที่เล่นคอร์ดมาตั้งแต่ก่อนแล้วนะครับโอ้โหพี่น้องครับแสดงว่าเรื่องการฝึกจับทางคอร์ดทาง harmony เนี่ยเป็นเรื่องที่มือ guitar ทุกคนต้องต้องทำตามต้องได้อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่าทีนี้ดูกันต่อเลยนะครับผมนะครับ นะครับทีนี้นะครับมาทางประวัติศาสตร์ด้านหนึ่งที่บันทึกไว้นะครับ guitar ในยุคปัจจุบันนะครับ มีคนบอกกันว่าได้รับอิทธิพลมาจากสมัยโรมันและกรีกโบราณนะครับเรียกว่าซีตาล่านะครับ แสดงว่า guitar ในสมัยก่อนมีชื่อว่าคีตาล่าและซีตาล่านะครับคราวนี้นะครับต่อมานะครับ ได้มาเผยแพร่หลายนะครับในอาณาจักรสเปนโบราณหรืออาณาจักร ฮิสปาเนียโบราณนะครับ ในปีคริสต์ศักราชอ่าสี่สิบนะครับเปลี่ยนแปลงในรูปแบบมาเป็นสี่สายเรียกว่าอูดนะครับ ทางสเปนนะครับเรียก guitar ว่าลูทกับอูดนะครับ คือแตกต่างกับทางอินโดยุโรเปียนนะครับแตกต่างทางแถวเมโสโปเตเมียแถวฮิตไทในสมัยก่อนนะครับก็แต่ละชื่อแต่ละศัพท์แต่ละภาษาจะไม่เหมือนกันนะครับแต่คนไทยเรียก guitar ว่าไงครับ guitar ใช่ไหมฮะทีนี้ดูต่อนะครับผม ต่อมานะครับ guitar ในสมัยก่อนนะครับในสมัยโบราณสเปนโบราณก็เริ่มมีสี่สายนะครับ และนำเข้ามาโดยชาวมัวนะครับต่อมาประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่าชาวมัวนะครับแขกมัวนะครับ ผมจะบอกทำความเข้าใจกับพี่น้องทุกคนนะครับในที่นี้ว่า ชาวมัวเนี่ยครับเป็นชาวแขกนะครับชาวแขกที่นับถืออิสลามนะครับเป็นผิวดำนะครับชาวแขกในสมัยก่อน แล้วทีนี้นะครับในประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ได้มีชาวแขกมัวนะครับได้เข้ามาในกรุงศรีอยุธยาในสมัยก่อนนะครับในสมัยสมเด็จพระนเรศวรบ้างสมเด็จพระนารายณ์มหาราชบ้างนะครับ เท่าที่ผมได้ศึกษาประวัติศาสตร์มานะครับชาวมัวนะครับเป็นชาวแขกนะครับที่เข้ามาเป็นทหารรับจ้างนะครับอ่าเป็นทหารรับจ้างของพระนเรศวรนะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนอยากรู้ว่าชาวมัวหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ดูในหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรได้นะครับชาวมัวนะครับเป็นชาวอ่าแค่รูปร่างคล้ายๆคนผิวดำนะครับเป็นแขกมีผ้าโพกหัวมีดาบอ่าดาบเป็นอาวุธนะครับ เดี๋ยวผมจะนำรูปเสนอให้ดูนะครับชาวมัวนะครับอ่า ทีนี้นะครับ ชาวมัวสมัยนั้นนะครับได้ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่าชาวมัวในสมัยนั้นได้ยึดครองนะครับคาบสมุทรไอบีเรียนนะครับผมต่อมาศตวรรษที่แปดทางฝั่งยุโรปนะครับเรียก guitar ว่าลูท ต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อย guitar มีสี่สายนะครับในสเปนนะครับในสเปนเริ่มมี guitar สี่สายมีสองประเภทครับผมมีว่าคีตาร่าและวิวิฮูเอล่านะครับบางคนก็เรียกวิฮูเอล่าบางคนก็เรียกว่าคีตาร่านะครับบางศัพท์บางประวัติศาสตร์เรียกว่ามอริสกานะครับผม พี่น้องครับโอ้โหแสดงว่า guitar เป็นเครื่องดนตรีที่นะฮะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานมากเลยนะครับผมโอ้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะฮะ มาดูกันต่อเลยนะครับผมต่อมานะครับในคริสต์ศักราชนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ guitar มีสี่สายนะครับเป็นเครื่องดนตรีนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากในชาวมัวชาวสเปนอาณาจักรฮิสปาเนียสเปนโบราณและนิยมในหมู่ของคนไวกิ้งนะครับชาวไวกิ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเรือการเดินทางในสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนก็จะไม่มีไลน์ไม่มี Facebook ไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหมฮะก็จะมี guitar นะฮะ สี่สายนั่งอยู่บนเรือดีดคลายเหงานะฮะร้องเพลงกันบ้างอะไรกันบ้างอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับก็เหมือนกับ guitar ของเรานะครับเป็นเครื่องดนตรี ที่ที่ดีมากเลยนะผมภูมิใจมากเลยนะผมว่า guitar เนี่ยสามารถเล่นในวงดนตรีคืนก็ได้สามารถเล่นกันปาร์ตี้ในบ้านก็ได้นะและจะเป็นวงสังสรรค์กันก็ได้นะตามบ้านตามเพื่อนของเรานะครับ ต่อมานะครับ ในคริสต์ในศตวรรษที่สิบหกนะครับ ต่อมา guitar เรียกว่าวิฮูเอล่านะครับโดยชาวสเปนนะครับ guitar ในสมัยก่อนนะครับนิยมผสมผสานระหว่างเครื่องดนตรีชาวอาหรับและลูทของยุโรปนะครับต่อมาในยุคเรเนซองส์อ่าห้าร้อยปีที่แล้วนะครับยุคเรเนซองส์นะครับอ่ายุคเรเนซองส์เนี่ยเป็นยุคเป็นดนตรีเริ่มเป็นดนตรีคลาสสิกเลยนะครับผมเป็นช่วงที่มีการเครื่องดนตรีนะครับมีวิวัฒนาการใช้เครื่องสายไปทั่วโลกนะครับอ่ามายุคเรเนซองส์นะครับเป็นยุคที่มีวิวัฒนาการใช้เครื่องสายนะครับตามประวัติศาสตร์ที่บันทึกมานะครับในยุคเรเนซองส์ก็จะมีพวก guitar คลาสสิกแล้วนะฮะมีไวโอลินอะไรแล้วนะฮะ เอนะครับได้ศึกษาค้นคว้าก็ได้ความรู้ดีเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่า ภูมิใจมากที่ได้เล่น guitar นะครับเพราะว่า guitar ของเราเป็นเครื่องดนตรีที่ เก่าแก่มานานแล้วนะครับมีความเป็นมาชัดเจนนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ ต่อมานะครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ guitar ได้เรียกชื่อเต็มว่า guitar จากที่เรียกว่าซีตาล่าคิตาล่ามอริสกาวิฮูเอล่าลูดอูด นะครับ guitar ก็จะเรียกว่า guitar และ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยทราบไหมครับว่าคนที่สร้าง guitar หกสายคนแรกของโลกนะครับชื่ออะไรเอ่ยอ่าเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับคนที่สร้าง guitar หกสายคนแรกของโลกนะครับชื่อว่านายเกตาโนวินาเซียนะครับเป็นชาวอิตาลีที่กรุงเนเปิลนะครับเขาได้เป็นคนสร้าง guitar หกสายคนแรกของโลกนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่น้อง ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ guitar ความเป็นมายาวนานไหมครับตั้งแต่ ห้าพัน ปีก่อนคริสต์ศักราชตั้งแต่สมัยอาณาจักรเมโสโปเตเมียอาณาจักรอียิปต์โบราณนะครับ guitar เป็นเครื่องดนตรีที่เข้ามาในเขตเอเชียตะวันออกกลางนะครับ ตอนแรก guitar เข้ามาเนี่ยไม่ใช่เข้ามาแบบเผยแพร่ทางยุโรปนะครับเข้ามาทางเอเชียตะวันออกกลางนะครับ อ่าสำหรับช่องนี้คลิปนี้นะครับผมก็ได้นำความรู้นะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ guitar นำมาเสนอพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆนักดนตรีทุกคนที่รักที่ชื่นชอบในการเล่น guitar นะครับหรือจะเป็นการเล่น guitar แนวนีโอคลาสสิกก็ตามนะครับวันนี้ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนเกี่ยวกับการ speed picking การเล่นเทคนิคต่างๆแต่วันนี้นะครับผมได้นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ guitar ว่า guitar เครื่องดนตรีของเราที่เราชอบเนี่ย มีความเป็นมามาอย่างไรนะครับ สำหรับ ในคลิปนี้นะครับท่านใดที่รู้สึกว่า ได้ความรู้ได้ประโยชน์ ผมก็ฝากกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ที่ ป๊อป เดอะ มูน จะได้มีกำลังใจทำงานต่อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับ lick การฝึกเทคนิค guitar ต่างๆนำสู่พี่น้องนะครับ ส่วนคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ guitar นะครับ สำหรับวันนี้ผมป๊อป เดอะ มูนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอมีความสุขกับ guitar นะครับเครื่องดนตรีประวัติศาสตร์ของเรา